สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงนะครับ พี่น้อง FC ที่กำลังรับชมช่องพรชัย วรรณศรี Channel สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมพรชัย วรรณศรี Channel อยู่นะครับ ตอนนี้ ผมมีโอกาสมา เที่ยวแถวบ้านห้วยใหญ่นะครับ แถว เมืองพัทยานะครับ แถวบ้านชักแงวนะครับ พอดีพาพี่น้องมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่พักผ่อนนะครับ The Tiger House นะครับ Tiger House เป็น สถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่พักนะครับ เป็น รีสอร์ทนะครับ and bar and resort นะครับพาพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทางในครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้หลายหม่องนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมา อยากแวะมานะครับ พักผ่อนหลังจากไปเที่ยวแถว พัทยาหรือว่าไปเที่ยวหาด จอมเทียนหาดอะไรก็ว่าไปนะครับ แถวนี้ อยากมาพักผ่อนอยากมาเป็นส่วนตัว กับหมู่กับพวกกะเขามาได้ตรงนี้นะครับ Tiger House นะครับมา ครับผมบรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศภายในนะครับ พี่น้องเดินเข้ามาแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอ้ยเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ มีฟิตเนสครับ มีฟิตเนสด้วยนะครับ ตรงโน้นจะเป็น นะครับ เป็นบาร์นะครับสำหรับนั่งพักผ่อน จิบกาแฟหรือว่าสิ หาอิหยังเย็นๆนะครับ มานั่ง ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ อันนี้เป็นห้องพักครับ ห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ แยกโซนให้อย่างดีครับ พี่น้อง อยากมานะครับก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับแวะมาพักผ่อนได้ นะครับที่ Tiger House Resort and Spa นะครับ Two Tiger ตรงนี้นะครับ นี่สระว่ายน้ำครับสะอาด นะครับ สะอาดส่วนตัวนะครับ มาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภายในไปเรื่อยๆครับข้างในนะครับ ตอนนี้เบิ่งรอบๆนี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างใน นะครับ ฝากพี่น้องอันอยากมาเที่ยวตรงนี้ก็ ติดต่อทางผมพรชัยก็ได้ครับพรชัย วรรณศรี Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ของ สถานที่ ของ Two Tiger ไว้นะครับ Tiger House ไว้ให้พี่น้องด้วยครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันข้างในครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บริเวณ แถวเคาน์เตอร์บาร์แถวสระว่ายน้ำนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ด้านหลังนะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นะครับ ด้านหลังนะครับ เพื่อพี่น้องสนใจอยากมาพักนะครับ ก็มาได้นะครับ ตรงนี้ <coughs> ไม่ไกลนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ บรรยากาศเงียบสงบดีนะครับ พี่น้องเบิง มีสระว่ายน้ำนะครับ พาลูกพาหลานมานะครับ เป็นส่วนตัว ได้ให้กันนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ นะครับ ผู้ที่ มักความ เป็นส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนตัว ไม่วุ่นวายนะครับ ชอบความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายก็ต้องมาหมองนี้นะครับ บรรยากาศของพัก นะครับ แต่ละห้อง เป็นสัดส่วนกันครับ เป็นสัดส่วนนะครับ ไม่แออัดยัดเยียดนะครับ ก็คือ มา ส่วนตัวมาเป็นครอบครัว มาเป็นคู่ เหมาะครับ มันเงียบ นะครับ เหมาะแก่การพักผ่อน แล้วก็ พอเสร็จจากนี่ก็สายๆ หรือว่า ค่ำๆแลงๆซึ่งสิก็ ไป ชายหาดสะก่อนก็ได้เพราะว่าบ่ไกลจากหาดจอมเทียนนะครับ ไม่ไกลจากสวนนงนุชนะครับ ไม่ไกลจาก หาดอำเภอบ้านอำเภอนะครับ ใกล้ๆนะครับ ประมาณบ่กี่ถึง10โลครับ ใกล้ๆกันเองครับ อ่ะฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับว่าสิเป็นแบบใดโอเคครับ Tiger House นะครับ Tiger House ตรงนี้นะครับ ฝากพี่น้อง ท่านที่ชอบการพักผ่อน เพื่อเดินทางมาแถวห้วยใหญ่พัทยาใต้นะครับ แถวชากแงว มาพักได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องพรชัย วรรณศรี Channel นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ